พี่น้อง ผิงไฟอยู่ดีๆ เพราะว่าตลาดเล่งๆ เข้ามา
ชูยาก่อน ชู สบายดีป้าลุง
เตี้ย เตี้ย มันหวาน เตี้ย อุ้ย มันหวาน เอาหยัง เอาหมากส้มนะเฮ้ย หมากส้ม เอาหมากส้มให้นะ ซี้ไปโทษที เอาหมากส้มให้มาโลด
อันนี้บ่
ถุงเดียวนะหมากส้มนะ เบิ่งเลือกเบิ่งดูเฮ้ย กระต๊อกสลัด เอาปิ้งไก่ 10 25,000 บาทเดียว เอาหมากส้มเอาโลด อ่อนแท้บ่ มันบ่เหลืองบ่อิ่มบ่
มันสุกบ่
โอ้ย มันแล้วนี่แหละ มันหวาน เอาถุงนี้ดำ ไผสิจ่ายเงินสู บ่มีไผ ปาดโธ่
ไก่นี่มีลูกชิ้น
ไปจ่ายเงินบาดนี้ พู้นนางหมูก็พอนางหมู โอ้ย
พอแล้ว
มันหนาวพี่น้อง มันหนาว สอง สี่ ห้า อ่ะ 25,000 เหยียดๆ เฮ้ย ให้กระต๊อกแน่ กระต๊อกมันเอาของกินนะ ไปแล้วกะ เอาไหมไอ้ เอาสบายดีป้าลุงแม่
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
อันนางเตี้ย โอ้ย อีเตี้ยบ่ได้ค่าขนมบาดนี่ ป้าลุงบ่ให้ บ๊ายบาย เบิ่งในดำมันบ๊ายบายเจ้านี่ <laughs> อีร้อยกับทุญาแม่ พี่ลูก โมโม ทุญาป้าลุงพี่ ยังบ๊ายบายอยู่
พี่ พี่ พี่
ใส่หมวกให้ลูกนะเฮ้ย
ถูก่อน
โมโม ทุญาป้าลุงพี่ มันคู่กันอยู่หมากเกี้ยงนะ มันคู่กันอยู่บ่เฮ้ย
บ่คู่แล้วสิมา อ่ะ เดี๋ยว
ปันกันกิน ซื้อของไผของมันแหละ เออ บ่ต้องกินนำกัน มีแต่บักกะต๊อกแล้วมันซื้อของกินไปแล้วละสู้แล้วสิกินนำมันค่ะ
เอา
กะต๊อก เบิ่งหำหำซื้อปิ้งหยังหำปิ้งไก่บ่ ป้าก็บ่ได้เบิ่ง สาวก็บ่ได้เบิ่ง เออ เจ้าได้จักป้อนข้าวเด้อ ผิงไฟพี่น้อง ไฟกับกองน้อยๆ นี่
ยามหนาว
อยากผิงอยู่ได้มันหักแต่เก่าแหละ คันตาจ้อยบ่มาแหละบ่มีผู้ดัง
แซ่บนะ
ลูกก็ตื่นมาก็พร้อม เฮ้ย ขอเสียงอันพี่น้องเบิ่งแข้งข่อย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เขียดขาค้ำเข่าก็ได้ ชิมต่อไปยังก็เอาบ่อยู่ มันล้มก็ดอก ทาแล้วก็หมุนก็โพบ่เฮิง โอ้ย ไอนะ ไอ กะต๊อกมานอนพี่ พี่น้อง อ้ายอย่าถิ่มเข้าไฟลูก เอาไว้ดม เอาไว้ดม ข้าวพอนสุก ข้าวสุกจังป้อนข้าว
ไหนเกิบจะเด้
ลอย
เกิบจะ
กับพ่อเพิ่นนะ
ใช่ ทำชื่อเบื้องนี่
เอาไว้ที่นี่ เอา
บ่แม่นนี่
ส้มหวานบ่จักนะมึงน่ะ น่ะ คือเอามันหวานน่ะ เป็นหวัดเป็นไอน่ะ เฮ้ย บ่ มันหวานน่ะ อีส้มอีพ้นน่ะ
เดียวนี่บ่
เออ นำบักเดียวนะ ข้าวปาดมันบ่หวานปานใด มันเป็นแป้งซื่อ
อันนี้เนาะ
ป้าบอกว่าอย่าเอาของหวาน เป็นหวัดเป็นไออยู่
โอ้ย เอาของหวานกินหวาน
บ่ หมากหวานก็อย่า หวานหมากไม้มันก็ต่างกันลูก กับหวานขนมน่ะ
หวานหมากไม้มัน
มันก็มีวิตามินกว่ากัน
เดี๋ยวหวานกว่าหมู่
กิน บักหำสินอนพี้อีกอยู่มื้อแลงน่ะ
แม่สิบ่เอา หมูเต็มตื้อเอา
บักหำ บักหำเข้าโรงเรียนน่ะเด้อ บักหำสิเข้าอยู่ไส อยากได้รถถีบพี่น้อง อยากได้รถถีบ บ่ได้รถถีบแล้วก็บ่เข้าโรงเรียน แม่เพิ่นบ่มีเงินซื้อให้ จักสิเฮ็ดแนวใด ตะกะบาบ
อ่ะ เบิ่งหลานเด้อ ไปงัวก่อน
ไปปล่อยงัวบ่ โอ้ย เฮ้อ มาผิงไฟพี้ลูก นั่งหัวเรียงกันเลยซ้ออยู่พี่น้องเอ้ย
แม่เดียว
<laughs> ลูกแม่เดียวบ่ ลูกเฮาทั้งเบิดว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เด็กคนน้อยล่าสุด อันนี้คนผู้ที่ 1 ผู้ที่ 2
ผู้ที่ 2
ผู้ที่ 3 อีผล
ผู้ที่ 2 นี่
ผู้ที่ 3 อีผล ผู้ที่ 4 บักเดีย ผู้ที่ 5 นางหมู่ เป็นไดพี่น้อง แม่ลูกดก สอง สี่ ลูกห้าพี่น้อง มามื้อนี้คุณโนได้ลูกห้าไปเลย
แม่ลูกห้า เออ เดี๋ยวอันน้อยนี่ กินอยู่บ่
จะเอาไว้
หลายไซส์หาน้อยเดียวนะ ลองดูกิน
กิน กิน ฮะ บ่แล้ว งาม
จูดถิ่มข้าวพายส้ม
ยังเอออยู่บ่เอ้ย ยังนี่
เออ เบิ่ง
นั่นแหละอีลอยน่ะ ฟืนเบิดแล้วบ่เฮ้ย นั่นลักหัวนะ ไปมาจูดแล้วเนาะ
ไหน
นี่ลักหัวน้อย ลักแต่หัวติ้วนะ
ไหน
หนาวเด้พี่น้องเอ้ย อ่ะเฮ้ย อ่ะ ตัวมันอันนี้นี่ อ่ะ ตัวมันดอกแล้วนี่ แต่ละมื้อเขาก็บ่ได้ผิงดอก ลุงมานี่แหละ ตาจ้อยก็กลับอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย
ปลาเต้า
ผิงไฟยามมื้อเช้า จะเลย นางหมู่คือบ่อยู่คือหมู่บ่ลูก
อยู่ต่างประเทศ
อุ่นอยู่บ่เด็ก
อุ่น อุ่น
นางผลอยากกินหลายมันหวานนะ โอ้ย เด็กน้อยพี่น้องเอ้ย เขาบ่ฟังความ เขาเอาตามอำเภอใจเขา เฮ้ย เฮ้ย ลูกเปื้อนได้นะ
ดอกไม้ ดอกไม้
เบิดแล้วมักส้มอีลอยนะ
ยังแล้วมันบ่กิน
ได้เฮาเก็บเป็นดอกไม้
บ่กินบ่นางหมูนะ
เด้อนี่
เออ ส้มบีให้ว่าให้น้องเด้อเพียงหนึ่งส้ม
เออ นี่เด้นี่
ซีมดูมันหวานบ่ เป็นหวัด เฮาก็เป็นหวัดพี่น้อง
หนาวหนาว
บ่นะ บ่บายนะ มือบ่งามนี่
มันยังถึกมืออีลอย
หญ้าคาบาด
บาดไม่ได้
มือไปอยู่คอกหมู มือเจ้าสิมานะ
บ่ บ่ น้ำมันแตกเลยเด้
เพิ่นไห้ เพิ่นหลิ้นหญ้าคาบอกบ่ฟัง เอาข่อยปันมาหับควันบาดนี้
โอ้ย อย่าเฮ็ดของอ้าย
ไผหนาวนะ ใส่ส่งเสื้อแขนยาวเบิดทุกคนอยู่บ่เบิ่ง ลืมตรวจเบิ่ง ฝนใส่บ่น้ำปลานี่ ใส่บ่ในหัวปลานี่ ไผสิใส่ ใส่บ่ เอาลองใส่เบิ่งดู เอามันจังอุ่น เอาส่งไปให้น้อง ใส่ให้น้องนี่ อุ้ย เอาออกละเย็นเด้อกูกะ
ยัง
ดึงขึ้น ดึงขึ้น เออ
อย่าฮ้อง อย่าฮ้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
หนาวผิงไฟพี่น้องเอ้ย บ้านนอกเฮาบ่มีหยัง ยามหนาวตื่นมาผิงไฟนี่ยัง
ลูก ลูก อย่าเฮ็ดอันนั้น
บ่
ศพอีลอยจนแหล่เฮ้ย ศพมือบ่มีซ้ำฮะ
ค่าไฟ
หอมเด้
เสื้อสองตัว เออ จะหน่อยข้าวสุกเด้ ป้าไปอุ่น ป้าไปอุ่นมาแล้วก็พี่ป้าสิมาป้อนข้าวอยู่พี่
ลุง
พอติปิ้งเดียวน่ะกินข้าวกันน่ะ
ป้าลุงเอ้ย
พออยู่ดอกเนาะ
หนาวได้ซะ บ่ดู ป้าลุงเอ้ย บ้านอีลอยพี่ได้ผิงไฟได้
หมวกนะลูกใส่แน่หมู่ หมู่
มันหนาว
ใส่หน่อยหนึ่งก็อยากเอาออก
บ้านอีลอยมันหนาวแล้วนะป้าลุงเอ้ย
ตะกี้เฮาว่าสิใส่บักแข้งแล้ว บ่ใส่
ผิงไฟกินข้าวบาดนี้พี่น้อง
ครับ อยู่กอง
อ่ะ กิน กิน
พี่น้อง
ของอีลอยเลย ปิ้งปลาพี่ อย่าหยาดกันเด้อ ยอมเด้อ
ยอมกินเด้อ
ป้อนน้องไงเด้อส้ม เอาไปให้ลูกอะ เอาไปกินไป
มือเรา เออ
ไปป้อนนะแม่
ป้อนอยู่หั่นแหละ
โอ้ย
โอ้ มันกายไฟนี่เฮ้ย
ถอยไปส้ม ถอยไป ถอยไป ถอยเอาน้อง
ถอย ถอยมา
รอสิคุบไฟนี่ ยังอุ่นปิ้งปลาให้นางหมูอยู่ โธ่ กินข้าวเถอะเด้อลูกเฮ้ย อันซี้นไก่เนี่ย ซี้นเอามือเนี่ยจิกน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ ให้
ใส่เกิบด้วยซะนะ
ผู้เกิบถิ่มจนสิถิ่มเข้าไฟผู้เกิบนะ หิบกินนะ พ้น พ้น หมู่กินอันหนึ่ง โตกินอันหนึ่งได้เจ้านะ บ่ได้มากินข้าวได้ห่า กินแม่นะ เขาเอื้อยเขาให้กินข้าวนะ
กิน กิน กิน
มันลุก
หีบกิน หีบกิน
ยอมกินเด้อ บ่อิ่ม ทหารหลายคน
น่ะ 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 อีลอยน่ะ ใส่คำใหญ่แท้เฮ้ย
มาป้ากินน้ำป้า
จนล้นปาก
เฮ็ดหยังก็เยอะๆ เมื่อเยอะกินอยู่
กินนำกัน กินนำกัน บีซี้นให้น้องแน่
เหลือสี่กล่อง
บีให้อีกบักเดียวนะ มาไว มาไว รอแม่ป้อนข้าวนี่ <coughs> กินข้าวหั่น
<coughs>
โอ้ย สิเงินอีหยัง เอามาจานน่ะ สิเอาปลาให้นี่ อุ่นปลาแต่คืนนี่ เอามาส้มอ่ะ โอ้ย เสะหมาตัวนี้ ยังหัวมัน เออ เอาไป มากินข้าวพี่ เอามาเฮ้ย เอามา เอามา <coughs> ปกติมันสิแล้วได้หมูนะ ซ้ำนี่นะ เคยกินข้าวแต่เช้า
ตีอีกบ่ ว้าว มึงน่ะตี มันน่ะตีอีหลี มึงน่ะ
มาส้มมา เอามา เอามา สิเอาหัวปลาใส่นี่ จะไปอีกบ่หนึ่ง เอาไปฮอดเด้ เออ อย่ามาเหยียบเหล็กปิ้งเด้อ เหล็กปิ้งนี่ฮ้อนขนาดได้นี่นะ ไก่ต๊อก ห้าม ไผก็ตาม คันไปเฮ็ดน่ะตีนหมุ่นโลดนะ อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ขอบคุณขอบใจที่ติดตามพี่น้อง เฮาก็สิป้อนข้าวลูกเฮากับเศษหัวปลาพี่น้อง แต่เมื่อคืนนี่ <coughs> พบกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย ผิงไฟ อากาศหนาวเด็กๆ โอ้ย นางเตี้ย